เอแคร์สังขยาใบเตยเซเว่นที่สาย clean เขาฮิตกันอยู่ตอนนี้ผอมกว่ารสครีมนมสดจริงหรือเปล่า ถ้ามองผ่านๆเราจะเห็นรสใบเตย 150 แคล แต่ถ้าครีมนมสดจะ 180 แคลใช่ไหมแต่ถ้าเรามองอีกทีนึงครับไส้ใบเตยหนัก 54 กรัม แต่ครีมนมสด 96 กรัมครับ ลูกมันใหญ่กว่านะ ถ้าคำนวณเป็นลูกเนี่ยใบเตยจะลูกละ 25 แคล แต่ครีมนมสดจะ 30 แคลครับ ต่างกันแค่ 5 แคล ครีมนมสดครับไส้จะเยอะกว่าด้วย เอาครีมนมสดวางไว้ก่อน เรามาวิเคราะห์ใบเตยดีกว่าครับ ไหนๆก็ฮิตแล้ว ถึงจะดูอ้วนกว่าครีมนมสดนิดนึงเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ครับลูกละ 25 แคลก็ถือว่าไม่เยอะนะ แคลน้อยอยู่ ส่วนใหญ่จะเน้นกินแบบตัดคาวมากกว่า ไม่ได้กินเอาอิ่มอยู่แล้วเนาะ แต่สิ่งที่เกินคาดครับซันจิดูส่วนประกอบของเขาข้างหลัง หลักๆ แล้วเขาทำจากนมแล้วก็ไข่ไก่ครับ ดูๆแล้วก็ถือว่า healthy อยู่ แต่เขาก็มีน้ำตาลแล้วก็น้ำมันพืชด้วยครับ ความ clean ซันจิก็เลยให้แบบกลางๆแล้วกันนะ ถ้าถามว่าไส้ไหนอร่อยกว่าเนี่ยซันจิชอบใบเตยมากกว่าครับ เพราะกลิ่นนมมันเบากว่า ติดอย่างเดียวไส้มันน้อยกว่าครีมนมสดแค่นั้นแหละ และก็ถือว่าหวานสำหรับคนกิน clean แล้วฟิตอยู่กินได้ไหม ถ้าอยากกินจริงๆซันจิแนะนำกินพร้อมมื้ออาหารไปเลยครับ อย่าไปกินช่วงระหว่างมื้อหรือว่าท้องว่างนะ เพราะมันไม่ได้ช่วยรองท้องอะไรเลย กินเป็นของหวานตบคาวสัก 2-3 ลูกก็โอเคนะ ไม่ถึง100แคลเลยครับ อย่ากินเกินนะเพื่อนๆ